ไปโรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราไม่โง่ไม่เขาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไปด้วยกัน เราภูมิใจที่ได้ไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราที่เจอและเขาเอาการเอางานธงโรงเรียนสวยรอเราไปเสมอ มีทั้งฉันและเธอพร้อมด้วยเพื่อนเกลอเฮฮา ไปเรารอไปเรารอไปโรงเรียน ไปโรงเรียนไปโรงเรียนแน่นอนกว่า ไปโรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราไม่โง่ไม่เขาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไปด้วยกัน เราภูมิใจที่ได้ไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราที่เจอและเขาเอาการเอางานธงโรงเรียนสวยรอเราไปเสมอ มีทั้งฉันและเธอพร้อมด้วยเพื่อนเกลอเฮฮา ไปเรารอไปเรารอไปโรงเรียน ไปโรงเรียนไปโรงเรียนแน่นอนกว่า
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูชนนะคะค่ะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะไม่ได้พบกันนานเลย เด็กๆสบายดีกันไหมคะค่ะ เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนนะคะ ทบทวนคลิปวิดีโอที่คุณครูชนได้ส่งไปให้เด็กๆได้เรียนรู้ก่อนหน้านี้นะคะ เด็กๆค่ะ ทบทวนดูกันด้วยนะคะ เด็กๆ เอ๊ะคุณครูชนอยากรู้จังเลยว่าเด็กๆทำอะไรกันบ้างนะ อยู่ที่บ้านก่อนเปิดเทอมค่ะ เด็กๆสามารถส่งรูปมาให้คุณครูชนดูได้นะคะ เด็กๆว่าทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะค่ะคุณครูชนนะคะ ก็ฝากให้เด็กๆนะคะ เตรียมตัวนะคะในการที่จะมาโรงเรียนนะคะ เตรียมอะไรกันบ้างนะคะ เด็กๆหนึ่งนะคะ เตรียมกระเป๋านั่นเองค่ะ 2ค่ะ เตรียมชุดนักเรียนด้วยนะคะเด็กๆ 3นะคะ ที่นอนด้วยนะคะเด็กๆ และคุณครูชนนะคะก็ฝากให้เด็กๆนะคะ อย่าลืมเตรียมความพร้อมร่างกายของตัวเองด้วยนะคะเด็กๆ เตรียมให้พร้อมนะคะ เพื่อจะได้มาเรียนที่โรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ คุณครูชนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ